ยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเ <_ C 1> วลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชาขนาดแ,แลแ่เหลแต่มองเธอดันมาคล้องเอาซ่อนปากลงกลางใจฉ <_ C 1> ันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินเพราแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไง โอ oh, oh. บ้านเธออยู่ที่ดใดบอกมาหน่อยได้ไหมกินข้าวกับอะไรทําไมถึงสวยจังมองเธอแค่นิดเดียวแต่ทําไมฉันเกินจังหากว่ามองนั่นไปกวันนี้มีสิทธิ์หัวใจของฉันละลายละลายหัวใจฉันกลายเป็นของเธอหัวใจมันยากจนเกินจะละเลยที เธอจะฝากได้ไหมหัวใจน้องน้อยเปอร์เซ็นตเต็ม้อยไม่อยากทำได้แค่แอชอบเธอเลยหัวใจของฉันน่ะมันก็วางเกินไปถ้าหากได้เธอมาเป็นคู่เคียงกัน จะเป็นคนดูแลเธอไม่มีลอกวันที่ทำเธอเสียยิ่ง,ง้องยิ่งลงเหมือนทุกสะกดไดยมนตาแค่เพียงได้สจมตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชาขนาดจะแลได้แต่มองเธอดันมาคล้องเอาตอนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะตั้านทานฉันเอง กเกพราะแม่อยากได้เป็นลูกแต่ไพก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแขนเธอต้องทำยังไงโอ้หัวใจฉันหลงรักเธอไม่รู้ตัวแต่ครั้งแรกหัวใจก็เต้นรัวก็อ,อยากจะบอกว่าชอบแต่ตัวฉันเองก็ออยังกลัว ฉันกลัวว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วถ้าแฟนไม่มีก็บอกมันหน่อยก็ได้นะหัวใจของฉันก็เตรียมพร้อมจะปงฝากสีห้องของหัวใจจะมีแค่อยู่รู้ไหมคะถ้าเป็นไปอย่างที่คิดก็ลงเธอไปแล้วต้องไงทำไงฉันทอนตั ก้เธอมาเคียงข้างมาเป็นวันใจของฉันคนนี้ยิ่งมองย<อ>ิ่งลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตาแค่เพียงได้ซอมตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้าขนาดจะแลได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาตอนปักลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้้นท่านฉันเอง น่ารักเกินพรแม่อยากได้เป็นโลกตะไพก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไงยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชาขนาดแค่แลได้แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซ่อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคง นรกเกเพ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควนแก่เธอต้องทำยังไงอ้